เช้านี้ช่างสดใสมีความสุขมากมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาร่วมด้วยกันเถอะ อยากจะให้เธอได้อมยิ้มเริ่มต้นใหม่จากใจฉัน วิกนี้สีชมพู วิกนี้ สีชมพู
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance
สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนแคชช่า
เควันรับทราบ เคนายตอบด้วย
เคนายบ้าเลย นั่นมันหมา นี่เจ้าแอบเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม
เอ่อ เอ่อ ท่านแลบโบ้ ข้าขอโทษ
เจ้านะอย่าเอาแต่เล่นสนุก อย่าลืมว่าเจ้ากำลังรับภารกิจสำคัญอยู่
ข้าไม่ลืมหรอก
อืม ไม่ลืมก็ดีแล้ว อ่ะไหนลองว่ามาสิ ว่าข้อมูลที่ให้ไปทำความเข้าใจอ่ะ เจ้าเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว มนุษย์ผู้หญิงบนโลกเนี่ย คลั่งไคล้แล้วก็หลงไหลผู้ชายที่ หล่อรวยมีเสน่ห์ดูแลดี และอารมณ์ขันแต่ที่สำคัญนะ ต้องจริงจังแล้วก็ใส่ใจเรื่องอนาคตด้วย
เก่งมาก
แต่ข้าไม่เข้าใจนะว่า มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยสามารถมีคุณสมบัติอะไรได้เยอะขนาดนั้น
มีสิ และมนุษย์ผู้ชายประเภทนั้นเนี่ยที่โลกมนุษย์เขาก็เรียกกันว่า เจ้าชาย
เจ้าชาย
ใช่ และเพื่อให้งานบ่อนทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราลุล่วงเนี่ยข้าจำเป็นจะต้องให้เจ้าทำอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือปลอมไปเป็นเจ้าชาย แล้วก็ไปหลอกผู้หญิงบนโลกแล้วทำให้เป็นแครอทซะ
แล้วข้าสามารถปลอมตัวเป็นเจ้าชายได้ยังไง
อ๋อ ข้าดาวน์โหลดโปรแกรมเปลี่ยนหน้าลงไปในยานให้เจ้าแล้ว เจ้าก็แค่เลือกหน้าที่ต้องการ แล้วก็กดให้มันทำงาน เอาละข้าหมดธุระละ ขอให้เจ้าโชคดี
บายบาย โปรแกรมแปลงโฉมเหรอ น่าสนุกดี ลองหน่อยสิ อันนี้โป๊ไปอ่ะ อันนี้ก็โป๊ ไม่ใส่เลยเลย อันนี้ ไม่หล่อ โอ้ยอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ อันนี้แปลกอ่ะ แย่แล้ว อุกกาบาตชนยาน
โปรแกรมแปลงโฉมในหมวดสุ่มหน้าตาเริ่มทำงาน โปรแกรมแปลงโฉมในหมวดสุ่มหน้าตาเริ่มทำงาน
ไม่เอา ไม่เอาไม่สุ่ม ไม่ ไม่สุ่มสิไม่สุ่มฉันจะเลือกหน้าฉันเอง
เลือกหน้าสำเร็จ เริ่มกระบวนการแปลงโฉม
และเรื่องราวของผมก็เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ ที่ชั้นบรรยากาศ
ทำไมเราต้องมาตรอกนี้ด้วยเนี่ย ที่เจสเอมีกับเจเมียงนี่ก็ยังไงกันนะ บอกว่าติดธุระเนี่ยแล้วก็มาปล่อยฉันลงแล้วตรงเนี้ย เนี่ยนะถ้าฉันมีแฟนหล่อๆดีๆสักคนคอยมารับมาส่งอ่ะ ก็คงจะดี บ้า พูดอะไรออกไปเนี่ย อุ๊ย ใครอ่ะ น่ารักจัง เรามานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ หรือว่า จะเป็นพรจากดาวตก จริงๆเราก็ขอไปเป็นพันรอบแล้วนะเพิ่งได้ก็วันนี้แหละ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ คนเมา ต้องเป็นคนเมาแน่ๆ ติดตรงไหนก็คิ้วอ่ะ <laughs> ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ ก็ใส่เข้าไปเลย แต่งก่อนดีกว่าแล้วค่อยอัพ
หยุด
อย่าขยับส่งอีก
นายสองคนเป็นใครอ่ะ จะมาขอลายเซ็นฉันเหรอ
ก็แค่นางเอกร้อยล้าน ติดหนึ่งในห้านางเอกเนื้อหอมของเอเชีย ใครมันจะไปสน เฮ้ย เฮ้ย ได้ฟังที่ฉันพูดไหมเนี่ย
ก็ฟังดิ เนี่ย นางเอกร้อยล้าน ติดหนึ่งในห้าของเอเชีย สุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ฉันพูดต่ออีกว่าใครมันจะไปสนใจ
เอาแล้วทำไมไม่รีบบอกล่ะ
ก็นี่สิ
เอา
โอ้ยฉันจะทำยังไงความโง่ของแกดีวะเนี่ยหายใจออกนี่ยังมีความโง่มาอยู่เลย
แหมฉลาด ฉันไม่โง่นะ ฉันไม่มาเป็นโจรกระจอกแบบนี้หรอก
ฮะ พวกแกสองคนเป็นโจรเหรอ
ใช่ พวกเราเนี่ยเป็นโจร
กระจอก
ยังอุตส่าห์ภูมิใจเนาะ
พวกเรามาที่เนี่ยเพื่อจะมาทำให้หน้าของเธอเนี่ยเสียโฉม
กระจอก
เฮ้ย ผิดคิวป่ะเนี่ย
ก็ไม่นะ แกคิดดูว่าแกจะทำให้หน้ามันเสียโฉมใช่ไหม
อืม
มันก็จะได้ไม่ได้เป็นดารา ไม่ได้เป็นดารา ชีวิตจะเป็นยังไง
กระจอก
เฮ้ย
ฮะ
มันหายไปไหนแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนอะ
เฮ้ย ทำไงอะทำไงอะ
ทางงานนี้เราพลาดเจเซมีเล่นเราตายแน่ๆเลยอะแกไปหาทางนู้นเดี๋ยวฉันไปหาทางนี้เองโอเคป่ะเร็วๆไหน
ได้ได้ได้ เฮ้ย เดี๋ยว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 
ฮะ อะไรอีก
ผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มานอนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ ถามจริงนี่แกจำชื่อพ่อแม่แกได้ไหมเนี่ยก็นี่มันไอ้นางทรงอีไง
เอ้า นึกว่าหนีไปไหน มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง
เขาไม่ได้หลบเขาสลบจ้ะ
<laughs> หลบเฮ้ย
อะไรเป็นอะไรอีกเนี่ยฮะตามอารมณ์ไม่ถูกแล้วเนี่ย
แกคิดดูนะ ถ้ามันแค่สลบ เราก็จัดการกับมันง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองแรงไง
เออ จริงด้วย <laughs> ดูสิ ถ้านางเอกหน้าตาอัปลักษณ์เนี่ยจะมีใครจ้างงานไหม ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอะนะ เจเซมีของพวกเราเนี่ยก็จะก้าวขึ้นแท่นเป็นนางเอกแนวหน้าของเอเชีย ไอตีเล็กเตรียมอุปกรณ์
ได้เลย
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย
แท่งสักยันต์ไง แกคิดดูนะ ถ้านางเนี่ย มันมีสี่คิ้ว หน้าตามันจะอัปลักษณ์แค่ไหน
<laughs> จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นแกจัดการมาเลย
ได้เลยลูกพี่
เบล
ฮะ
แกรู้หรือเปล่า สามวันก่อนบินสู่อวกาศเนี่ย นักบินอวกาศห้ามกินอะไร
เอ่อปลาร้าไง เดี๋ยวท้องเสีย
ผิด
แอลกอฮอล์ไง เดี๋ยวเจอด่านตรวจอวกาศ
ไม่ใช่ผิด
อืมเฉลยเลยละกัน
ห้ามกินถั่วไง
ฮะ
เฮ้ย อันนี้เรื่องจริง ก็เดี๋ยวไปตดใส่ชุดนักบินอวกาศทำไงล่ะ
อันนี้ก็เรื่องจริง ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนี่ยห้ามกินอะไร
ห้ามกินแรง
ฮะ รู้ได้ไงอะ
ก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราต้องมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์งานครบรอบ สี่สิบหก ปีของช่อง สามก็ต้องมีซ้อม
อืม
ห้ามกินแรง
เกือบลืมไป เบลเนี่ยมีภาพบรรยากาศงานมาฝากด้วยนะ งานวันเกิดช่องสามปีนี้ จัดยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีก่อนๆ จัดเต็มยาวถึง แปด ชั่วโมงด้วยคอนเซปต์ ภารกิจรัก Love Mission ในงานนี้เต็มไปด้วยพระเอกนางเอกครบถ้วน กับพาเหรดของละครช่องในปีนี้ และไฮไลท์ของงานที่น่าตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือฟุตบอลประเพณีนั่นเอง
วิกนี้สีชมพู